โฆษณาซะยืดนิดนึง มีเสื้อไกลหมอนะคะ ใครทำตัวดีๆ เดี๋ยวจะแจก ในโซเชียลมีเดียและโลกทุกวันนี้ ตั้งแต่ปี 1991 ที่เขา อินเทอร์เน็ตมัน go public เนี่ย โลกมันเปลี่ยนไปเลย เผอิญไวไปอยู่ที่นิวยอร์กตอนนั้นต้องได้เรียนรู้เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตก่อนใครเพื่อน เราเรียนรู้ว่า ถ้าเราพูด ไปด้านเดียวแล้วไม่ฟังคนเนี่ย เราจะไม่มีใครฟังเรา เราจะเอาอะไรจากใครเราต้องให้เขาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้วจะมาบอกว่า 10 กว่านาทีนี้วจะขอให้ทุกคนฟังไว้เนี่ย วจะให้อะไรก่อน ขอเชิญทุกคน ลุกขึ้นยืนนะคะวจะให้ความลับ ที่จะทำให้ทุกคนสุขภาพดีและไกลหมอได้ Okay guys, this is the secret that would change your life if you follow. นี่คือวิธี ที่จะทำให้ คุณหายใจเอาออกซิเจนเข้าปอด ได้ลึกที่สุด เพราะว่าเราเนี่ยเซลล์ 65 ล้านล้านเซลล์ในตัวเราเนี่ย ออกซิเจนเป็นตัวเข้าไป ชี่ที่คนจีนพูดถึงเนี่ยคือตรงนี้ This is the way to breathe. หายใจนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก จะทำให้ปอดขยายไปข้างๆ ซี่โครงป่องออก หายใจเข้าข้างหน้า หายใจออก ถ้าสุดท้ายเอามือปะที่พุง 90% ของคนหายใจผิด หายใจเข้าพุงป่องค่ะ แล้วหายใจออกพุงแฟบ ถ้าคุณยังทำไม่เป็นใช้ push เอา หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออกพุงแฟบ นะคะ ไปหัดที่บ้าน นี่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น instantly เมื่อกี้นี้ มีหลายคนแอบหลับ ไว้แอบดู เพราะว่า insight คือว่าถ้าเรามองข้างเดียวทำข้างเดียวพูดข้างเดียวเนี่ย คุณไม่ได้ใจคนหรอก ก่อนไว้จะขออะไรจากใครเนี่ยไว้จะให้ก่อน